ถ้าเจ้าภาพจัดเก้าอี้ให้นั่งพูดให้ทำตามสองขั้นตอนนี้ ขั้นตอนแรกค่ะ คือการที่คุณในฐานะผู้พูดไปก่อนเวลา เพื่อที่จะไปเตรียมการก่อนขึ้นพูด และถ้าคุณมีจังหวะที่ดีนะคะ ให้คุณค่ะขึ้นไปบนเวทีแล้วไปทดสอบนั่งเก้าอี้เลย เพราะเก้าอี้แต่ละรูปแบบค่ะ มีการนั่งไม่เหมือนกัน บางครั้งนะคะ คุณไปเจอกับเก้าอี้ของผู้บริหาร เก้าอี้ของพนักงานปฏิบัติการก็มีความแตกต่างกัน ดังนั้นไปก่อนเวลาเพื่อไปทดสอบนั่งเก้าอี้ดีที่สุด ต่อมาในขั้นตอนที่สองค่ะ คือให้คุณนั่งเก้าอี้ให้เข้าที่เสียก่อนที่คุณจะเปิดฉากการพูด นั่นคือเมื่อคุณค่ะขึ้นไปบนเวที ให้คุณนะคะนั่งเก้าอี้ด้วยการจัดท่าทางให้เรียบร้อย นั่งด้วยท่าทางที่สง่างามและสามารถทรงตัวได้ จากนั้นค่อยเปิดฉากทักทายที่ประชุม เพจ Speak Spark เราขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ฝึกฝนการพูดในที่สาธารณะทุกท่านค่ะ